สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเรา EA Forex Center นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ การเลื่อน stage จาก Incubation Stage ไปยัง Acceleration Stage นะครับ ซึ่งตอนนี้เราใช้ EA Wisdom ในการสอบกองทุน Axi Select แล้วนะครับ ผลเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ จากสถิติการเทรดของเรานะครับ ใน stage incubation ตรงนี้นะครับ เราจะใช้เวลาไปทั้งหมด เจ็ดสิบหก วันนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะใช้เวลาเกินกว่าที่เขากำหนดนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยกำหนดอย่างน้อย หกสิบ วัน แต่เราใช้ไป เจ็ดสิบหก วันเกินมาประมาณ สิบหก วัน เนื่องจากว่าแต่ละเดือนคือบางเดือนนะครับ ไม้เทรดของเราจะจะออกมาไม่เยอะ ซึ่งมันจะไม่ครบตามเงื่อนไขที่เขาวางเอาไว้ก็คือ สี่สิบ ไม้เทรดสำหรับ incubation stage ที่จะเลื่อนขึ้นไป acceleration stage นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ไม้เทรดแต่ละไม้ของเรามีความแม่นยำค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ โดยจากสถิติตรงนี้แล้วนะครับ การเทรดของเรานะครับ อัตราการชนะเนี่ยมีทั้งหมด เก้าสิบเจ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อัตราการแพ้นะครับ ไม้เทรดของเราจะอยู่ที่ สองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ ข้อเสียของมันเลยก็คืออาจจะไม่ทันใจใครหลายๆคนนะครับ แต่สำหรับคนที่ใจเย็นนะครับ เทรดไปเรื่อยๆ ปล่อยให้รันไปเรื่อยๆ ก็จะมีโอกาสผ่านกองทุน Axi Select ได้ไม่ยากนะครับเอาละครับ ตอนนี้เงื่อนไขในการ up stage จาก incubation stage ไปยัง acceleration stage เนี่ย ก็จะเหลือเพียงแค่การเติมเงินให้ครบ สองพัน นะครับ แต่ถ้าสมมุติเราอยากได้เงินทุนนะครับในการเทรด หนึ่งแสน ยู เอส ดี นะครับ หรือตีรวมๆไปแล้วเนี่ยสาม ประมาณ สามล้านสี่แสนบาท หรือ สามล้านห้าแสนบาทนะครับ โดยประมาณ เราจำเป็นจะต้องใช้เงินทุนหรือเติมเงินทุนให้พอร์ตของเราอ่ะมีประมาณ สี่พัน ยู เอส ดี นะครับ เป็นอย่างต่ำนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารายละเอียดข้อดีนะครับใน acceleration stage เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ข้อดีประการแรกก็คือเราจะได้ profit sharing หรือกำไรส่วนแบ่งมากขึ้นจาก incubation stage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเราจะได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และระยะนี้นะครับเราจะต้องอยู่ให้ครบนะครับ หกสิบ วันด้วยกันเนาะ ซึ่งก็ใช้ระยะเวลาเนี่ยเท่ากับ incubation stage เลย เพียงแต่ว่า กำไรที่ ที่เขากำหนดเอาไว้เนี่ย ภายใน สอง เดือนเนี่ยก็แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ แต่สิ่งที่ยากขึ้นมาจาก incubation stage ก็คือเราจะต้องเทรดให้ได้จำนวนไม้เนี่ย ห้าสิบ ไม้เนาะ แล้วก็ดอดาวเนี่ยไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราทำได้ครบตามเงื่อนไขนี้เราก็จะสามารถเลื่อนขึ้นไปสู่ Stage Pro ได้นะครับ ซึ่ง Stage Pro เนี่ย Profit Sharing ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ และตอนนี้ประเทศไทยของเรามีคนที่สามารถอยู่ใน Stage Pro ได้มีแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกันครับว่าเราจะสามารถ อัพเลเวล ไปได้ถึง Pro และ Pro ห้าร้อย หรือ Pro M ได้หรือเปล่านะครับ เอาละครับ ขั้นตอนต่อไปคือการเติมเงินนะครับ วิธีการเติมเงินก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ client portal axi dot com นะครับ แล้วก็กดไปที่ add fund แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกบัญชี Axi Select ตรงนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับผมจะเติมแบบใช้ คิว อาร์ Code เนาะ ก็กดไปตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดไปที่ สองพันห้าร้อย ยู เอส ดี นะครับ กด convert หนึ่งทีนะครับ โอเค ยอดเงินทั้งหมดนะครับที่เราจะต้องเติมไปก็คือ นี่นะครับ แปดหมื่น แปดหมื่นห้าพัน กว่าบาทเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมขอเช็ค บัญชีธนาคารสักครู่นะครับ ว่ามีถึงหรือเปล่า โอเค อ่ะ เมื่อเราเตรียมเงินเอาไว้เรียบร้อยแล้วให้เรากด ตรงนี้เลยครับ make payment เอาละครับ จากนั้นนะครับให้เรา สแกนจ่ายตรงนี้ได้เลยนะครับ เรียบร้อยฮะ ตอนนี้ผมเติมเงินเข้าไปแล้วนะครับ เป็นยอดทั้งสิ้น แปดหมื่น ห้าพันเก้าร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู ยอดเงินสุทธินะครับ ว่าเขาอัปเดตให้เร็วแค่ไหนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เติมปุ๊บก็เข้าปั๊บเหมือนกันนะครับ อาจจะใช้เวลาในการโหลดนะครับ นานนิดนึง ใครเน็ตเร็วก็เช็คได้เร็วนะครับ แต่ตอนนี้ผมมีปัญหาอินเทอร์เน็ตเล็กน้อย ก็เลยมีการ delay นิดหนึ่งนะครับ เอาละครับ จากนั้นนะครับให้เรากด refresh ตรงนี้หนึ่งทีนะครับ ตรง dashboard Axi Select นะครับโอเคนะฮะ ตอนนี้เราได้แล้วนะครับ ครบเงื่อนไขทุกข้อทุกประการ เราก็จะเห็นปุ่มตรงนี้นะครับ ความก้าวหน้าของระดับ เรากดไปเลยนะครับ ที่ระยะถัดไปปุ๊บ เขาก็จะเด้งขึ้นมาเตือนอย่างนี้ให้เรานะครับ เราสามารถอ่านเงื่อนไขต่างๆได้นะครับ เมื่อเราอ่านและทำความเข้าใจเรียบร้อยแล้วให้เรากดยืนยันครับเอาละครับ ตอนนี้ก็ อัพ state เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะมีความ bug ๆนิดนึง เดี๋ยวเราลอง refresh หนึ่งทีเนาะโอเคครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ ระยะ state ตรงนี้เปลี่ยนเป็น acceleration เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนสถิติทั้งหมดนะครับ เขาจะ reset ใหม่นะครับ ก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามกันมาจนจบคลิปนะครับ ตอนนี้เราได้เงินทุนมาเทรดเป็นจำนวน หนึ่งแสน ยู เอส ดี เรียบร้อยแล้ว และใครนะครับที่อยากจะใช้ EA ตัวนี้นะครับ เราเปิดให้ใช้ฟรีอยู่นะครับ รีบติดต่อผมเข้ามานะครับ eaforexcenter dot com แล้วเจอกันครับ ขอบคุณครับ